กับสบายดีผ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาเข่าแล้วแล้วพี่น้องเก็บเกี่ยวแล้วเลยพี่น้องเลยนี่พี่น้องได้กกำลังออกพี่น้องตอนเช้า ยังจะยังจะไบปั่นพี่น้องเลยกองเข่าพี่น้องถ้าจะลดพ่นมาอันถ้าจะลดพ่นมาปั่นพี่น้องเลยเรียบไปเอ็นชมกองเข่าพี่น้อง มาถวรยกันวันเไดยจักสอบนี่พี่น้องกองเขามาถวรยกันพี่น้องสดเดลยจักสอบยังยังบริสุทธฟ้าตังค์ปันปันขึ้นก่อนเลยพี่น้องทุก ในหกสิบแต่ตัวนี้จะใชดได้จะสอบสิเนอะเข้ากับอกง่ามมาันจะเป็น พี่เด็กสอบพี่น้องมาทัวา้กันดูพี่น้องแดดส่องพี่น้องเลยแดดอ่องตอนเช้าเข้ากันแล้วแล้วพี่น้องรอจะรถปั่นมาปัน่นพี่น้องเลย